อ๋อคือ
เพราะพม่าเขาปล่อย
คือคือพม่าก็เขาแกมายุ่งกับเจ้าปังฟ้าเดียวบ่
ก็มันก็เป็นพวกเดียวกันอ่ะ
อ๋อเขาทำงานให้กันนะพี่เนาะ
มันเขาก็ทำงานร่วมกันอ่ะ
ฝั่งแล้วแล้วฝั่งนั้นนะพี่ฝั่ง ที เอ็น แอล เอ อ่ะฝั่งอะไรนะปะหลองบ่
ที เอ็น แอล เอ เป็นประลองเป็นชนกลุ่มน้อยอีกอีกอีกกลุ่มนึงแต่ว่าชนกลุ่มน้อยอันเนี้ยเขาอาศัยอยู่ในแผ่นดินฉาน
อยู่นี่
สมัยก่อนนะเขาไม่มีกองกำกองกำลังแต่กองกำลังเขาเพิ่งเกิดขึ้นที่หลัง
อ๋อเพิ่งเพิ่งตั้งกองกำลังขึ้นแต่ส่วนใหญ่เขา
สมัยใช่ใช่สมัยก่อนมันก็เป็นกองกำลังเดียวกันกับกับกับชายใหญ่นี่แหละ
ครับครับ
ก็ร่วมกันนี่แหละแต่ว่า พอแบบตอนหลังๆมามัน มันหลายเรื่องหลายอย่างมันก็เขาก็ตั้งเป็นของตัวเองขึ้นมา
อ๋อใช่ใช่พี่เขาอยากจะปกครองตัวเองเนาะพี่เนาะ
ใช่ แต่ส่วนว้านี่คือเป็นจีน
ดูแบบนิ่งๆเลยนะเนาะ
แน่นอนแหละว่าเขาค้ายามันก็เขาก็เอาแค่ธุรกิจของเขา
คือเขาเขามายุ่งกับเรื่องพม่าเรื่องของสหพันธ์ต่างๆเลยเนาะ
เขาก็เป็นพวกพม่านั่นแหละไม่รู้ไม่ยุ่งอะไรเขาก็ส่งทหารมาช่วย เอ เอส พี พี อยู่นั่นไง
อ๋อคือ
ก็มารบกับเจ้ายอดศึกอยู่นั่นไง
อ๋อคืออ๋อส่งมาส่งมาให้เจ้ายอดส่งมาต่อสู้กับยอดศึกแล้วครับพี่
ส่งมาต่อสู้กับเจ้ายอดศึกแต่ว่าไม่ได้ใส่ชุดของว้าแต่มาใส่ชุดของรัฐฉานเหนือ
อ๋อก็เหมือนของ
ส่งคนมาแต่ว่าไม่ได้ใส่ชุดของตัวเอง
อ๋อก็เหมือนของกองกำลัง บี จี เอฟ อะทหารพม่าสวมชุดกองกำลัง บี จี เอฟ เนาะพี่เนาะลำอยู่ตามแนว <coughs> คล้ายๆกันเลย
ก็มามารวมกันกับ เอ เอส พี พี แล้วก็ ที เอ็น แอล เอ ก็เพิ่งจะรบกันไปไม่กี่วันนี้ไง
นั่นแหละพี่
แต่ว่าไม่ทันได้รบหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ที่คลิปออกมานะมันไม่ได้รบกันเพราะว่าเพราะว่าอะไรอ่ะ ไอ้ อาร์ ซี เอส เอส อ่ะเจ้ายอดศึกเขาหลบออกไปก่อนเพราะว่าเขาไม่อยากต่อสู้เพราะว่าไม่อยากให้ชาวบ้านเดือดร้อน
ใช่ใช่ใช่
เขาก็เลยหลบออกไปก่อนแล้วแต่ไอ้ที่คลิปที่ออกมามันเป็นแก้การสร้างอันนั้นเฉย
เออ ครับ สร้างกระแสวะพี่
ๆใช่ใช่ไอ้ที่มันมีคนตายจริงๆคือมันไม่มี เจ้าฝั่งกลุ่มของเจ้ายอดศึกเนี่ยหลบไปหลบออกไปก่อนหลายชั่วโมงแล้วเพราะว่าชาวบ้านเขาอ่ะบอกบอกให้หลบออกไปเพราะว่าไม่อยากให้รบกันเพราะว่าชาวบ้านจะเดือดร้อน
อ๋อคือคือเวลาของ <coughs> ไอ้รัฐฉานเหนือจะมานี่ชาวบ้านเขาจะรู้ก่อนอยู่แล้ว
ใช่ คือมันเป็นเรื่องปกติคือชาวบ้านจะรู้ก่อนอยู่แล้วค่ะใครจะมาเพราะว่าตาม ตามแถวบ้านเราเนี่ยคือเขาจะมีคนที่เฝ้า เฝ้าทางเฝ้าทางคือหมายความว่ามันจะมีแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีสองคนต่อหนึ่งวันเนี่ยคือไม่ทำงานเลยคือมันนั่งเฝ้าเฝ้าส่งข่าวนี่แหละ
อ๋อครับครับ
ใช่เขาก็คือพอมีข่าวมาอย่างเงี้ยเขาจะบอกต่อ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 กันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็คือจะวิ่งไปบอกหมู่บ้านข้างหน้าก็คือจะต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ถ้า อ๋อแต่แต่คือเนี่ยไอ้ไอการประชันหน้ากันระหว่างของไอ้ทหารของเจ้าบังฟ้ากับเจ้ายอดศึกก็อยู่ใกล้ๆกัน
หมายถึงอยู่ใกล้ๆกันกับอะไรเอ่ย
กับกับรัฐฉานเหนือพี่ที่ว่าเวลารัฐฉานเหนือจะมาเข้าตีอ่ะทีนี้ก็ฝั่งเจ้ายอดศึกถอนตัวไปก่อนอย่างเงี้ย
มันก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันน่ะ
อ๋อคือคือ
มันก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะอยู่คนละส่วนหมายถึงว่าสมมติในจังหวัดหนึ่งมันมีหลายอำเภอมีหลายหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยู่คนละที่อะไรประมาณนี้ไงแต่ว่าฐานนะมันอยู่กันคนละที่
อ๋อ ครับครับ
ฐานหลักอยู่คนละที่
ครับ อ๋อคลิปออกมาคือคลิปเก่า
ก็ ไม่แน่ใจว่าเก่าหรือใหม่อาจจะเป็นสร้างเองหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าแต่แต่ตามข่าวจริงๆคือมันไม่ได้เกิดการรบกัน
ครับ
แต่ความจริงคือไม่ใช่ไม่ไม่มี
อ๋อเป็นคลิปตั้งแต่นู่นแล้วใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าเขาตัดต่อหรืออะไรนะไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตามข่าวคือเขาตามข่าวคือกลุ่มของเจ้ายอดศึกหลบหลบออกไปก่อนหลายชั่วโมงแล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับครับพี่พี่แล้วฝั่งฝั่งทหารที่เป็นทหารของเจ้ายอดศึกเขามีเงินเดือนให้ไหม
มี
คือ
มีแต่ไม่ได้เยอะค่ะน่าจะประมาณ เอ่อไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มันกี่ร้อยนะแต่ก่อนนะมันสามร้อยแต่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่สามร้อยคือคือคือเขาใช้เงินไทยไง
อ๋อน่า น่าจะเจ็ดร้อยเหรือพี่ อ๋อครับครับน่าน่าจะประมาณเจ็ดร้อยบาทนะดูไปแล้วนะ
ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่แล้ว
อ๋อแล้วฝั่งส่วนใหญ่นี่ฝั่งฝั่งของผู้หญิงก็คืออยู่ในส่วนการทำงานของผู้หญิงใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหมทหารหญิงอะ
ทหารยิงส่วนมากก็จะอยู่ในการในงานเกี่ยวกับพวกการ เอ
สนับสนุน่
อ เอ่อมันจะมีถ้าอย่างสมัยสมัยก่อนอ่ะสมัยก่อนก็คือคือเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้ไปนานแล้วเลยไม่แน่ใจนะ
ครับครับ
สมัยก่อนก็คือจะมีการไปไปทำแปรรูปอัญมณีอะไรพวกเนี้ย
ครับครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เป็นสอนหนังสือเลยประมาณนี้ประมาณนี้แหละเย็บผ้าอะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจ
อ๋อ อ๋อก็เป็นก็ก็จริงๆเขาใช้ชีวิตเหมือนพลเรือนเหมือนประชาชนทั่วไปใช่ไหมพี่เพียงแค่ว่าเขาใส่สวมเครื่องแบบ
ใช่แต่ว่า แต่ว่าถ้าถึงเวลาที่ถ้าถึงเวลาที่ที่มีคนมาบุกก็ต้องใส่ชุดทหารรบเหมือนกัน
อ๋อคือคือเวลามี
มันก็คือต้องป้องกันตัวเองไงก็คือก็คือก็คือผ่านผ่านการฝึกฝึกมาเหมือนกัน
อ๋อ ครับครับเขาสามารถต่อสู้ได้นะพี่เนาะ
ใช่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 แต่ว่าถ้าเวลาปกตินี่คือก็คือไม่ได้เดินทางออกออกแนวหน้าโดยปกตินะ
อ๋อ ครับครับครับ
นอกจากว่าจะมีคนมาบุกอะไรประมาณนี้เพราะว่าทหารยิงมันไม่ได้เยอะเหมือนทหารชาย
ครับครับก็ก็ก็เลยสงสัยเอ๊ะแต่ทหารไทยใหญ่ เขามีเงินเดือนไหมมีอะไรไหมก็ก็เห็นล่าสุดเนี่ยเจ้ายอดศึกแกพูดว่า <coughs> ถ้าใครอยากไปเป็นทหารไทยใหญ่เนี่ยแกให้เงินเดือนเดือนละห้าพันก็เลยไม่รู้จริงหรือว่าเท็จนะ
ไม่น่าจะจริงหรอกน่าจะเป็นเคสน่าจะการปล่อยข่าวมากกว่าจะเอาไหนมาห้าพัน
โหพี่เงินห้าพันห้าพันต่อเดือนนี่เยอะนะพี่นะ ไม่ใช่
ก็เยอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆจะไปเอาที่ไหนมา
ระ ระดับเทียบเท่าของนายทหารเลยนะพี่ใช่ไหม ยากมากเลย
มันไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้น่าจะเป็นข่าวปลอมมากกว่า
อ๋อข่าวปลอมแต่แต่ถ้าฝั่งฝั่งของใครที่เป็นทหารให้มินออนไลน์นี่เขามีเงินเดือนปกติแล้วใช่ไหมพี่
เงินเดือนปกติแต่ก็ไม่ได้เยอะนะเพราะว่ามันเป็นเงินพม่าเงินพม่าตามข่าวก็คือ มัน กี่ กี่หมื่นจำไม่ได้แล้วอะ
อ๋ออ๋อก็คือแต่แต่เขาก็
ไม่ได้เยอะนะเพราะแต่ว่าคือมันมันมันระบบของแต่ละระบบมันไม่เหมือนกันเนาะอย่างทหารพม่านี่เขาอาจจะมีข้าวให้อย่างเงี้ยมีข้าวมีนมมีอะไรที่เป็นอาหารให้อย่างเงี้ยแต่เรื่องเงินมันจะไม่เยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืมระบบของแต่ละระบบระบบมันไม่เหมือนกันไง
ก็สิทธิสิทธิเขาอาจจะดีกว่าของฝั่งพี่น้องชาวกะเหรี่ยงใช่ไหมคือคือกะเหรี่ยงเขาต่อสู้ด้วยอุดมการณ์นะพี่เนาะ
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าพม่าเขามีงบเยอะอยู่แล้วเนาะเขาเป็นผู้เก็บภาษีทางประเทศ
อืม อ๋อคือเขาเก็บทุกรัฐเลย
ใช่ค่ะเขาเก็บทุกรัฐอยู่แล้ว
อ๋อฝั่งไหนที่มีพวก ไอ้ธุรกิจสีเทาอาจจะได้เยอะหน่อยใช่ไหมพี่
ก็คือเขาเก็บทุกรัฐอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีแค่เป็นบางพื้นที่คือพื้นที่พื้นที่อย่างเจ้ายอดสิงห์นี่ก็เก็บ เก็บก็คือมันจะเป็นส่วนนอกเมืองมากกว่าหมายความว่ามันมันไม่ใช่เป็นส่วนในตัวเมืองอ่ะส่วนเป็นรอบนอกที่เป็นพื้นที่ของตัวเองอยู่เนี่ย
ครับ ครับครับ
แต่ถ้าเป็นในเมืองแล้วก็พม่ามันกินเรียบหมดอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่
โอ้ นี่ก็พี่ผมว่าถึงต่อต่อสู้กันไปเนี่ยผมว่ามีแต่สูญเสียทั้งสองฝ่ายพี่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะใช่ไหมพี่
ก็ก็เพราะอย่างนั้นไงเจ้ายอดสิงห์ถึงไม่สู้เพราะว่าไม่ที่ไม่สู้ไม่ใช่ว่าขี้ขลาดนะแต่เขารู้ว่างบประมาณตัวเองมีเท่าไหร่สู้ไปคือถ้าเกิดสู้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันจะจบภายในสองสามเดือนมันใช้เวลาเป็นปีๆจะ
อ่าครับครับ ใช่ใช่พี่
สูญเสียงบประมาณไปเท่าไหร่
ใช่พี่
เขาคิดให้มันรอบคอบ หนึ่งคือไม่หนึ่งคือไทยใหญ่กับ เค เอ็น ยู กับ K กับ เค ไอ เอ จะไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่ากลุ่มไทยใหญ่เป็นชาวพุทธ
ครับ
คือ กลุ่ม เค เอ็น ยู กับ K K พวก เค เอ็น ยู เค ไอ เอ พวกนี้เป็นคริสต์คริสต์คือจะมีเงินสนับสนุนจากประเทศตะวันตก
ครับครับ อ๋อครับครับ
อืมแต่ชาแต่แต่คือไทยใหญ่เป็นพุทธเพราะฉะนั้นเงินสนับสนุนส่วนนี้คือจะน้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีเลย
อ๋อครับครับ
มันก็มีแขกคนไทยใหญ่ที่ทำงานต่างประเทศแล้วก็ส่งมาแล้วก็มีเงินจากที่การการทำเหมืองเหมือง เหมืองแบบอัญมณีอ่ะการแปรรูปอัญมณีขายส่งออกไปขายประมาณนี้เปลืองแต่ว่าคือโดยปกติเนี่ยอย่าว่าอย่าว่าแต่เป็นเป็นเป็นกองกำลังเลยเพราะว่า
ครับครับ
จริงๆแล้วนะพวกอเมริกานะเขาสนับสนุนอยู่แล้วไงแต่ว่าแต่ว่าแบบว่าเอ่อโดยปกติเนี่ยคนอ่ะแค่คุณถือศาสนาคริสต์น่ะคุณต้องการอะไรเนี่ยเขาก็สนับสนุนอยู่แล้ว
อ๋อขอแค่บอก
ใช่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 
อืม
แต่แต่ไทยใหญ่มันต่างมันต่างกันไทยใหญ่เป็นพุทธ
เออบางคนก็ว่าเจ้ายอดศึกขี้ขลาดบางคนก็บอกว่าไม่สู้บ้างอะไรบ้างแต่จริงๆเขารบด้วยหลักการ
เขา เขาไม่ได้ขี้ขลาดหรอกแต่เขาคิดให้รอบคอบคิดให้รอบคอบอย่างทุกวันนี้ทุกวันนี้
ใช่ใช่
คนที่อยู่ในในรัฐรัฐทชินอ่ะ
ครับครับ
หนีมาอยู่รัฐรัฐฉานเหนือเนี่ยเยอะมากเพราะว่าทำมาหากินก็ไม่ได้แล้วก็ต้องหนีการสู้รบแล้วลองคิดว่าถ้าเกิดรัฐฉานเนี่ยรบรบกับพม่าอีกอ่ะคนจะหนีไปที่ไหนเข้าเข้าเข้าจีนก็ไม่ได้มาไทยก็ไม่ได้
ครับ อ๋อ
คนจะต้องลำบากไม่รู้กี่แสนคน อืมอีกอย่างหนึ่งนะถ้า คนก็ต้องหนีมาหาแกอ่ะเพราะว่าไปไหนไม่ได้ไง
หนีร้อนพึ่งเย็นอ่ะนะพี่เนาะ
ใช่แล้วจะเอางบประมาณที่ไหนทุกครั้งที่รบกันอ่ะคนก็หนีมาอยู่แถวแกเนี่ยเนี่ยอย่างยังไม่อยู่ดอยไตแรงนี่ก็ต้องสร้างเป็นศูนย์อพยพให้ไม่รู้กี่ศูนย์ต่อกี่ศูนย์
อ๋อส่วนใหญ่ก็โอ้ที่หนีจากการต่อสู้ฝั่งอีเคเอ
ส่วนส่วนใหญ่คือพอมามาแล้วก็ไม่กลับด้วยทีนี้อ่ะเพราะว่าอะไรทำไมมาแล้วไม่กลับเพราะหนีมามาอยู่หลายปีที่ดินอะไรทุกอย่างถูกยึดหมดเพราะถูกยึดหมดก็กลับไปไม่ได้แล้วไม่มีที่ทำกิน
สุดท้ายต้องมาอยู่ไทยใหญ่
ใช่ส่วนมากส่วนสุดท้ายก็คืออยู่อยู่แถวนี้ก็ประมาณนี้อ่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะ
อืม อ๋อแล้วแล้วฝั่งพี่ไอ้ประเพณีของรัฐฉานเหนือรัฐฉานใต้เหมือนกันไหมพี่
เหมือนกันค่ะก็เหมือนไทยนี่แหละ
แต่ แต่แต่เขาปกครองกันคนละแบบนะพี่เนาะ ฝั่งฝั่งเจ้าปางฟ้าอาจจะดุดุเขี้ยวๆหน่อยเหมือนสไตล์ของคอมมิวนิสต์ใช่ไหมพี่
ฝั่งนู้นไม่มีใครต้องการแกอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีใครเขาอยากได้แกมาเพราะว่าส่วนมากเขาก็มีอยากให้ เจ้าขุนเจ้ายอดศึกขึ้นไป
ขึ้นไปดูแล
ไอ้ที่ทุกวันเนี่ยที่ อาร์ ซี เอส เอส ไปอยู่ทางเหนือก็เพราะว่าชาวบ้านเขานี่แหละขอให้ขึ้นไปเพราะว่า ก็ไอ้ฝั่งฝั่งของรัฐฉานเหนือเนี่ยเขาค้ายาแล้วก็เขาอะเอายามาขายแล้วก็มันทำให้เด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านอะถูกติดยา
ครับครับ
มันหลายๆอย่างแล้วคือพ่อแม่เนี่ยหลายๆคนอ่ะเขาไม่ต้องการให้ลูกเป็นแบบนี้เขาก็เขาก็เลยเรียกให้เจ้ายอดศึกขึ้นไปรัฐฉานเหนือ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเจ้ายอดศึกแกจะส่งคนไป
อ่าฮะครับครับ ชาวบ้านเรียกร้อง
อืมแต่ว่าแบบก็อย่างว่าแหละพอพอ พอเจ้ายอดศึกไป ก็คือไม่ให้เขามาขายยาไงใช่ใช่เขาก็เลย มาตามล่า อาร์ ซี เอส เอส อยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
โดยปกติแล้วเนี่ย
อ๋อ
อาร์ ซี เอส เอส น่ะไม่ได้ไปไม่ได้บุกไปหา รัฐฉานเหนือนะมีแต่รัฐฉานเหนือที่บุกมาหารัฐฉานใต้
อ่าครับครับคำสั่งจากเจ้าปางฟ้า
เพราะว่าเพราะว่ารัฐฉานใต้เนี่ยไม่อยากยิงถึงแม้รู้ว่าเขาทำแบบนั้นแต่ต้องการให้เขากลับตัวมากกว่าคือเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าเวลายิงกันเวลารบกันเนี่ยคนที่ตายคือไม่ใช่ตัวหัวหน้าไงมีแต่รุ่น
ครับ รุ่นน้องรุ่นน้อง
รุ่นแบบลูกน้องลูกน้องก็คือเป็นลูกของชาวไทยใหญ่ที่โดนจับตัวไปทั้งนั้นก็คือมีแต่มีแต่ลูกลูกลูกคนไทยใหญ่อะ
อ่าอ่า อ๋อครับครับ
แล้วทีนี้ทหารฝั่งของรัฐฉานเหนือกับรัฐฉานใต้ไม่เหมือนกันนะรัฐฉานใต้เนี่ย พอมาฝึกเป็นทหารแล้ว ครบกี่ปีก็ว่าคุณอยากจะกลับบ้านกลับได้แต่รัฐฉานเหนือนี่คือคุณต้องเป็นตลอดชีวิต
อ๋อคือเป็นเลยเป็นยันตลอดชีวิตเลยลาออกก็ไม่ได้นอกจากจะหนี
ใช่ ขนาด อะไรตอนไหนมีพ่อคนมีคนหนึ่งคนรู้จักเขา เป็น ทหารอยู่รัฐฉานเหนือพ่อเขาตายเนี่ยมางานศพพ่อมาได้วันเดียวยังไม่ทันได้นอนพ่อก็ยังไม่ทันได้ฝังเลยเขามาจับตัวไปทีนี้พอจับตัวไปปุ๊บเลยกลับไปรบกันกับรัฐฉานใต้คนเลยหนีไปอยู่รัฐฉานใต้ ใช่ใช่ก็หนีไปอยู่รัฐฉานใต้เลย
อ๋อคือกำลังพลของใครอย่างรัฐฉานเหนือเนี่ยกำลังพลส่วนใหญ่คือไม่อยากอยู่กับเจ้าปางฟ้าอยู่แล้วนะ
ใช่ก็ไม่อยากอยู่เหลืออะไรแต่ส่วนมากคือจะโดนจะโดนบังคับมากกว่าไงไม่มีใครเขาอยากเป็นหรอกมันไม่มีสมัครใจ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โดนข่มก็คือเวลาเขาจะมีอย่างนี้ไงเวลาเขาเขาจะขอมาว่าเขาต้องการเขาต้องการเด็กผู้ชายเนี่ยคือผู้ชายแหละไม่ใช่เด็กผู้ชายหรอกคือเขาก็จะจดไว้ว่าบ้านไหนมีลูกชายกี่คนกี่คนกี่คนอย่างเงี้ย
ครับครับ
เออเขาก็จะเขาก็เขาก็จะบอกว่าเนี่ยปีเนี้ยเขาจะเอาลูกชายของบ้านไหนบ้านไหนในหมู่บ้านนี้มีเท่านี้เท่านี้ต้องเอาให้ เขากี่คนกี่คนเนี่ยถ้าเกิดไม่ให้ก็
เอา
คุณก็ต้องให้เงินกี่บาทกี่แสนกี่แสนกี่แสนจัดอะไรก็ว่าไปถ้าไม่มีเงินก็มีโอกาสส่วนมากก็คือเลือกที่จะหนีมากกว่า
เอาเพื่อที่จะไปเป็นทหารของปางฟ้า
ใช่ใช่ใช่
แต่คนส่วนใหญ่คือไม่อยากเป็นอยู่แล้วเลยหนีทัพมาอยู่ฝั่งไทยใหญ่
ก็ไม่มีใครอยากเป็นอยู่แล้ว
อ๋อคือโอ้บังคับบังคับ
ก็บังคับนั่นแหละ
เออ
ไม่มีเงินให้คุณก็ต้องไปถ้าไม่ไปก็อย่าลืมว่าคุณมีพ่อแม่มีครอบครัวเขา ไม่ปล่อย
อ๋อโอ้โห
ไม่ไม่มีคำว่าขู่ด้วยนะทำจริงด้วยใช่ไม่พูดพร่ำทำเพื่อ
เลย ครับนี่ก็เป็นการคลิปการสัมภาษณ์ของประชาชนที่เคยอยู่ในพื้นที่ของรัฐฉานเหนือนะครับแล้วก็ได้ทำการหลบหนีมาอยู่ในพื้นที่ของรัฐฉานใต้นะก็ได้สอบถามข้อมูลคร่าวๆบางอย่างนะสำหรับสิ่งที่แอดมินถามก็ถามในสิ่งที่ควรรู้นะครับสิ่งไหนที่เรา ไม่ควรรู้แล้วก็อย่าไปถามนะแล้วก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือว่ารับฟังนะครับก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าในการหลบหนีลี้ภัยต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่สุขสบายเลยครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เดือดร้อนกับประชาชนอย่างมากนะฮะนี่ก็เป็นการเปิดใจของหญิงสาวที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ของรัฐฉานเหนือแล้วก็หนีร้อนเพิ่งเย็นมาอยู่กับเจ้ายอดศึกในพื้นที่ของรัฐฉานใต้นะก่อนที่จากกันก็อย่าลืมกดไลค์